เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งเวลาที่เธอเดินเข้ามาใกล้ๆเหมือนว่าใจฉันจะหลุดเหมือนเวลาหยุดเดินจากนี้ไป เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งที่เราใกล้กันฉันก็ลืมว่าหายใจ เหมือนอะไรที่เป็นอยู่บนโลกที่มีอยู่ก็ดู ว่าหายไป จากหนึ่งคนที่เคว้งคว้างอยู่ในโลกที่อ้างว้างแค่มีเธอข้างๆความเหงาก็เลือนลางและจางหายไปทุกทีช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจ ว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กัน เมื่อระยะมันได้ เหมือนมันได้ ใกล้เธอที่ไรว่าใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดในระยะประชิดอีกนิดให้ใจเรานั้นได้ตรงกันแค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน
อ้าวพี่มาได้ไงคะ
พี่มากับลิซ่า แชงรอลิศก่อนนะ เอานะ ไม่ต้องเถียงกัน เดี๋ยวพี่บอกแบมเองว่าแชงไปกับพี่
แต
ไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่แล้วไปกันเถอะ
่
มากันแล้วเหรอ พี่ทำอาหารเสร็จพอดีเลย
พี่ปิดร้านเร็วเหรอวันนี้
วันนี้พี่ปิดทั้งวันจ้า
อ้าวทำไมอะคะ
มีคนงอแงอยากได้ความเป็นส่วนตัว
ใคร
หืม
พี่ทำอะไรให้ทานคะวันนี้
ของโปรดแชงทั้งหมดเลย
อ่า แล้วของลิศล่ะ
ก็ทานด้วยกันนี่แหละ แต่พี่ขอทานคนนี้นะ
คิดอะไรกับพี่ปะเนี่ย แชง คืนนี้ค้างที่นี่กับพี่นะ
อ้าว ชวนแต่แชงลิศก็อยากนอนนี่เหมือนกัน
หนูว่าหนูกลับไปนอนที่บ้านดีกว่าค่ะ
นอนนี่แหละ พี่มีเรื่องอยากคุยกับแชงเยอะเลยนะ
เอาน่านะ นอนนี่กันทั้งหมดนั่นแหละ แชงจะได้รู้จักลิศมากขึ้นด้วยไง
หนูไม่ได้อยากรู้จักด้วยนี่พี่
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะแชง ถึงจะอยู่คนละค่าย แต่ก็รู้จักกันไว้ก็ไม่เสียหายนะ
แชงไม่ชอบลิศขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ว่าเราอย่าเถียงกันเรื่องนี้เลย แชงก็น้องพี่ ลิศก็น้องพี่ พี่ขอแล้วนะ
แชงจะไปไหน
ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ลิส พี่กับพี่ซูอะช่วยทุกทางแล้วนะ ที่เหลือลิสต้องลุยเองแล้วแหละ สู้ๆนะ
แชงเค้าไม่ชอบลิทเอามากมากเลยนะพี่
ไม่ลองก็ไม่รู้ปะ ไอ้เสือ ยังไม่เริ่มเลย อย่าเพิ่งท้อสิ สู้ ๆ
ลิทจะลุยซักตั้ง ต้องทำให้แชงชอบลิทให้ได้